การออกโฉนดที่ดินที่ทรงพระราชทานให้แก่การรถไฟที่เขาโดง ห้าพันแปดสิบสาม ไร่เป็นการทำผิดกฎหมายตั้งแต่ต้นผู้ทำผิดกฎหมายคือกรมที่ดินนั่นเองการตรวจสอบไต่สวนเรื่องนี้ควรตรวจสอบไต่สวนให้ครอบคลุมถึงการออกโฉนดที่ดินด้วยว่าใครเป็นผู้รับผิดชอบและยังสามารถเอาผิดใครได้บ้างมันเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจมากว่าสามารถหรือบังอาจกระทำความผิดขนาดนี้ได้อย่างไรเพราะที่ดินเขากระโดงนั้นชัดเจนว่าเป็นที่ดินที่มีพระบรมราชโองการของรัชกาลที่ห้าพระราชทานให้แก่การรถไฟเป็นเนื้อที่ ห้าพันแปดสิบสาม ไร่ต่อมามายุครัชกาลที่หกก็มีการตราพระราชกฤษฎีกาให้เป็นที่ดินของการรถไฟซ้ำเข้าไปอีกดอกหนึ่งกรมที่ดินบังอาจดื้อแพ่งฝ่าฝืนคำพิพากษาไม่ยำเกรงอำนาจตุลาการไม่ยอมเพิกถอนเอกสารสิทธิ์สำหรับนักการเมืองและข้าราชการที่ยังดื้อแพ่งไม่ยอมปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลสูงสุดนั้นพวกนี้กำลังละเมิดพระบรมราชโองการพระราชกฤษฎีกาแม้แต่คำพิพากษาของศาลสูงสุดใช่หรือเปล่าท่านผู้ชม